ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball นะครับหรือว่าเกมอื่นๆอีกมากมายถูกกว่าเติมเองแน่นอน ปลอดภัยต้อง CookieLand Shop นะครับโนหนึ่งเรื่องเติมเกมไวจดบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับเติมง่ายๆที่เพจร้านหรือไลน์ลิงก์อยู่ใต้คลิปเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop สวัสดีครับทุกคนครับมาในคลิปนี้นะครับทุกคนก็กลับมาอยู่กับผมอีกเหมือนเดิมครับในคลิปนี้ผมจะพามาลุย rank หรือว่าเกียร์ rank นะครับอีก1 EP นะครับกับฟูลแมนยูนะครับทุกคนหรือว่าฟูลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับช่วงนี้ก็ถือว่าแพ็คมาค่อนข้างบ่อยนะผมก็รีวิวให้ทุกคนได้รับชมบ่อยหน่อยก็แล้วกันนะครับทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อกันแล้วกันนะใครที่เป็นแฟนแมนยูก็แวะมาทักทายกันได้นะครับหรือว่าเป็นแฟนทีมอื่นก็แวะมาทักทายกันได้นะครับทุกคนนะแอร์ก็มาเม้นมาแชร์กันได้นะแล้วก็ฝากกดไลค์นะครับทุกคนคนละ1ไลค์นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับผมก็จะมาจับนะครับ full team อีกแบบนี้นะครับมารีวิวนะครับกับแผน 4213 แบบนี้ครับเป็น SS2 แล้วก็ CF1 นะครับตอนรับเชตโก้นะฮะแล้วก็เอมิโมนะครับเอามา full team ฟินๆแบบนี้นั่นเองนะครับทุกคนโอ้โหนะฮะนี่ครับทั้งตัวจริงตัวสำรองนะฮะเป็น full นะฮะแมนยูหมดนะฮะยกเว้น1คนครับทุกคนพี่โดหน่อยนะฮะ <laughs> สำหรับผมจะใช้โค้ชนะครับเป็นโค้ชชาบี้อลองโซกันละกันนะครับเน้นสวนกลับเร็วนะครับเพราะว่าเขามี booster นะฮะ เป็น booster นะฮะเป็น AMF นะครับ Creative Playmaker แล้วก็ CF นักล่าดักยิงนะฮะ Goal Poacher นะฮะนี่เลย เป็นเชตโก้นะฮะ แล้วก็นะครับมาติโอสคุนยาในร่างแพ็ค900ทองนะครับก็จะเป็นสไตล์ Creative Playmaker พอดีนะฮะทุกคนโอ้โหถือว่าตัน100ผมแอบเสียดายนะผมไม่มี มาจิอุตคุนย่านะครับในร่าง Showtime ตอนนั้นผมไม่ได้เปิดนะทุกคนโอ้โหช่วงนั้นทองไม่มีจริงๆนะครับงบก็น้อยนะฮะในช่วงนั้นนะแล้วก็จะมีตำนานหน่อยนะครับผสมผสานกันไปนะครับตัวปัจจุบันนะครับจะมีทั้งหมด6คนนะที่ผมจับลงนะฮะจะนำทัพมาโดยนะครับบูโน่ เฟอร์นันเดสนะฮะคาเซมิโร่พี่ใหญ่แบบนี้นะครับมัสลาวีนะแล้วจะเป็นมาชิอุตคุนย่าเอมิโมนะครับแล้วก็เชตโก้นะฮะบอกเลยเชตโก้ตึงมากๆนะครับแล้วก็ลายเส้นแผนที่ผมจัดนะทุกคนใครที่อยากจะตามนะครับ แล้วก็เชตโก้นะครับผมมัวมาใหม่นะคนผมเอา105นะ บอกเลยฮะโคตรแจ่มนะฮะเล่นไปแล้ว35นัดยิงไป39ดูครับแล้วก็แอสซิสต์ไปอีก5นะฮะโอ้โห New CR7 ชัดๆนะทุกคนแล้วก็สไตล์นะฮะนี่ค่าพลัง ที่ผมเพิ่มเข้ามานะครับจะเป็นในเรื่องลูกโหม่งนะครับเป็น90แบบนี้นะครับแล้วก็จะมี การกระโดดนะครับ 91 การปะทะ 92 นะครับที่เพิ่มเข้ามานะฮะโอ้โหใครที่อยากอัพตามนะฮะบอกเลยตึงๆไปนะครับสำหรับแนวทางการอัพนะครับสำหรับเชตโก้นะฮะค่าพลังจะไปสูงสุดอยู่ที่ 106 นะแต่ว่าอัพเอา 105 แบบนี้นะครับนี่เลยนะ โอ้โหตึงๆแบบนี้ครับลอบสั้นเน้นความเร็วเอ็มมีโมนะครับเล่นหน้าต่ำได้เล่นหน้าเป้าเล่นปีกได้นะครับทุกคนมา สำหรับแท็กติกนะครับผมจะไม่ได้ปรับอะไรนะทุกคนผมจะปล่อยเลยนะส่วนแท็กติกทีมนะครับจะปรับนิดหน่อยนะฮะนี่เลย ลูกมงนะครับเตะมุมคนแรกนะครับเป็นลีโอเฟอร์ดินานด์91นะครับคนที่2ครับให้ดูครับนี่ฮะ95 เลยนะสำหรับเบนจามินเชตโก้นะครับทุกคนมาผมจะพาไปสุ่มแรงกันจะเป็นยังไง ไปดูในเกมเลย มาครับสุ่มแรงดิวิชั่น1นะครับตอนนี้โอ้โหบอกเลยครับผมแพ้เสมอชนะนะครับโอ้โหขึ้นขึ้นลงลงครับแต้มจนเหลืออยู่ที่ 1,805 เท่านั้นนะครับสำหรับดิวิชั่น1ผมบอกว่าซีซั่นนี้น่าจะตึงมากๆนะใครที่ คิดเห็นเหมือนกันบ้างครับมาเม้นกันหน่อยนะครับทุกคนมาสุ่มแรงเจอกับแรงดีในดิวิชั่น1ครับบักเซียงมันตายแล้วโอ้โห นึกว่าจะมีตั้งแต่ในต่อนะครับทุกคนโอ้โหลามมาใน มันเกมด้วยนะฮะทุกคนโอ้โหตั้งชื่อนะฮะเอาละทีนี้ใครที่ นะครับคิดว่ารู้บ้างนะครับมาเม้นกันหน่อยนะครับสำหรับชื่อทีมแบบนี้นะครับทุกคนโอ้โหทีเด็ดนะอ่ะมา นี่นะครับสำหรับของเราก็เช็คความพร้อมความฟิตแล้วเป็นที่เรียบร้อยดูทีมฝ่ายตรงข้ามนะครับ 4-2-2-2 นะครับแบบนี้เอ็มบัปเป้ว่ะร่างใหม่นะอเดกุแลนะครับฟานไดร่างใหม่ว่ะมาของเราฟูลแมนยูแบบนี้ทุกคน จะเกรียนแค่ไหนครับทุกคนโอ้โหมาขอสักหนึ่งไลค์หน่อยนะทุกคนนะเพื่อเป็นกำลังใจผมหน่อยกระกัดนะครับมา เจอกับทีมนะครับบักเซียงมันตายแล้วนะฮะโอ้โห ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นกระแสมากๆนะครับทุกคนโอ้โหในต่อนะครับเต็มเลยนะฮะในก็ใน แอปไฟอีกครับเต็มเลยทีเดียวมา เริ่มเกมมาแบบนี้ครับ มาชิอุตคุณย่าครับเบนจามินเชตโก้ครับออกมาที่ลอบสั้นลอบสั้นมีความเร็วอยู่แล้วครับลอบสั้นยังไงลอบสั้นเจอสไลด์จังหวะนี้จานโอ้โหไม่ได้ฟาวครับแต่ว่าบูโน่ เสียบอลไปให้กับ เบลเลติครับ เบลเลติกระชากยาวๆมาครับ เอ็มบัปเป้ครับเจอสไลด์บ้างครับนี่ฮะ มาจิอุตคุนย่าให้มาที่เชตโก้ครับจังหวะเดียวที่เอ็มเมโม จ่ายมาได้ครับที่คุนย่าครับเชตโก้แล้วก็เอ็มบิโมแทงมาจังหวะนี้เชตโก้ถึงไหมยิงจังหวะนี้ ชนเสาครับ โอ้โหเกือบได้ครับทักทายจังหวะแรกครับสำหรับเบนจามินเชตโก้นะครับ บอกเลยครับตัวนี้ตึงมากๆนะครับผมว่าสไตล์คล้ายๆกันกับ พิโดเลยนะ CR7 ครับเป๊ะเลยนะรูปร่างดีกว่าอีกนะครับ ตึงๆไป เปิดมาจังหวะหนีครับต้องคืนหลังมาที่เอวินฟานาซาครับ เปิด stunning มาครับ ลอบสั้นพักไม่ได้ครับอันเดอร์กูแล จ่ายมาให้กับคาเซมิโร่ครับมาจิอุตคุณย่ายกมาจังหวะนี้ลอบสั้นไม่ถึงแล้วครับ เมสซี่วน แฝงลายกาดมาที่ปิโลครับ ปิโลยังไงจ่ายมา พลิกได้สวยครับสำหรับดียุบเปิดมาไหมเปิดไหมไม่เปิดครับเราดักออกมาจังหวะนี้แต่มิโมครับมาชิวคุณย่าจ่ายมาไม่หลุดครับ ปิโล ยังไงดียุบจ่ายมาจังหวะนี้อันเดกูแลดับบันัท จะสตันนิ่งนะครับแต่ว่าเรายังจิ้มยังไงคูคิก คุณย่ายกมาเชดโก้ถึงไหม เชดโก้ไม่ถึงครับเขาก็โคกสกัดออกมาครับ ขึ้นหลังมาที่ดอนนานุมาครับออกบอลยาวๆมา คุณย่าครับ มัสลาวีเล่นกับ คาเซมิโร่ครับมาทิอุสคุณย่าจ่ายมาครับที่บูโน่ดับบันทัดมาให้กับซินแวต จ่ายมาจังหวะนี้จังหวะเดียว ไม่ผ่านครับ ยังไง แฟงรายการยกครับ ลีโอเฟอร์นินานครับ คาเซมิโร่ครับ จะทำชิงจังหวะนี้ครับเอมิโมยังไม่เติมครับยังไงช้าแบบนี้แล้วก็เอมิโมยังแปเข้าไปจังหวะนี้เรียบร้อยไปเลยครับนี่ครับจะครึ่งบอลแบบนี้เอมิโมจัดให้ครับหนึ่งตรงมาแล้วครับนี่ครับบอกเลยครับเอมิโม จัดให้ครับ ไม่ต้องครึ่งแบบนี้ครับ มาแบบนี้เรียบร้อยเลยครับนาทีที่39นะครับก่อนหมดครึ่งเวลาแรกนะฮะโอ้โหเวลาดีด้วยนะครับ 1-0 ครับมายังไงจอร์ดเบดยังไงเปิดจังหวะนี้เอมิโมได้โขก หลุดกรอบไปนะครับโอ้โห ในช่วงต้นเกมผม เรียกชื่อผิดหรือเปล่านะครับสำหรับจอร์ดเบดนะครับอาจจะเป็นล็อบสั้นไหม ถ้าพูดผิดจริงๆนะครับต้องขออภัยทุกคนนะ มัสลาวีครับมาทิอุสกุนย่าครับจ่ายมาเชดโก้ครับ ซินแวตรออยู่รอเชดโก้ไม่ไปเปิดจังหวะนี้ โคครับข้ามคานไปครับแล้วก็หมดครึ่งเวลาแรกไปเลยครับทุกคน การครองบอลของเรา 53% โอกาสจบนะครับ3ครั้งนะครับได้มา1ประตูนั่นเองนะครับก็มาลุยกันต่อครึ่งหลังกันละกันนะครับกับ ลุยแรงนะครับหรือว่าเกียนแรงกับฟูลทีมแมนยูตึงๆแบบนี้ครับนะ ผมว่าถ้ามีแบ็คขวาตึงๆหน่อยนะสำหรับแมนยูนะครับเอามาเป็น Showtime ก็ได้นะในร่างปัจจุบันนะครับ ถ้าเป็น Showtime อีกหนึ่งคนผมบอกเลยครับน่าจะตึงมากๆนะสำหรับแมนยูนะครับก็ถือว่าตอนนี้นะครับขาดแบ็คขวานะแบ็คขวาแล้วก็แบ็คซ้ายนะฮะอัปเดตใหม่หน่อยสำหรับลูกชอนะถ้าอยากลูกชออยู่ยาวๆนะครับ หรือจะเป็นแพทริกดูกูจังหวะนี้โอ้โหโคตรสวยครับจังหวะนี้สำหรับเบนจามินเชสกูครับดูพลิกมาแล้วก็ซัดจังหวะนี้โอ้โหสามเหลี่ยมทองคำครับ สำหรับเบนจามินเชสโก้ครับ คนละลูกไปเลยครับ แต่มีโม่หนึ่งนะฮะเชสโก้อีกหนึ่งโอ้โห ช่วงนี้ฮะ ดูว่าจะพี่โคยังไม่ปรับ rate ไหมโอ้โหหรือว่าผ่านไป1สัปดาห์ปรับ rate แบบนี้ก็ไม่ไหวนะพี่โค เอาไว้แบบนี้ก็ถือว่ากำลังโหดนะฮะ ยิงเป็นกอกเป็นกำดีซะเหลือเกินนะครับ ฟันได้ครับเบเนติ จ่ายเข้ามาจังหวะนี้มาจิอุสคุนย่าเก็บได้มาที่เชตโก้ เสียบอลไปครับการควบคุมบอลนั้นไม่โดดเด่นเลยนะครับไม่แนะนำให้ไปควบคุมบอลเลี้ยงบอลเองนะครับเอาบอลไว้กับตัวนานๆแบบนี้ไม่แนะนำนะครับจับเจอจ่ายจบแบบนี้นะครับสำหรับเชตโก้นะ จะง่ายที่สุดนะครับสำหรับการเล่นเชตโก้นะครับให้เข้ามือสุดๆนะ คาเซมิโร่ครับซินแวต บูโน่ จะมาไม่ผ่านบิโลครับเปิดยาวๆจังหวะนี้ครับลีโอเฟอร์นันด์ครับโคกขึ้นมา ให้ครับ ฟานเดซาครับ จ่ายมาที่มัสลาวีครับ แล้วก็ยกมาให้กับเชตโก้พักได้ไหมไม่ได้ครับอันนี้กูแลครับ จ่ายมาไม่ดีบูโน่ก็เสียบอลคืนไป เขาก็ยกยาวมาครับแล้วก็พักคืนนะฮะ ยังได้ที่เมสซี่ กลับเมสซี่ยังไงครับ ยิงจังหวะนี้โอ้โหเรียบร้อยไปเลยครับเอ็มปัปเป้นะครับโอ้โหเจอจังหวะนี้ครับตีไข่แตกมานะครับทุกคน1-2มาแล้วครับโอ้โหต้องระวังให้ดีเหมือนกันนะสำหรับเกมรับของเรา บุกเพลินๆไม่ได้นะครับ มัสลาวี จ่ายมา เปลี่ยนล็อบสั้นลงมาแทนบูโน่เลยนะครับทุกคน มาทิโอสคุณย่าจ่ายมาที่เชดโก้ได้ยิงจังหวะนี้เจอสไลด์เอมีโมจ่ายมาจังหวะนี้ไม่หลุดครับ ยังอยู่ที่ 2-1 แต่มาที่ล็อบสั้นเปิดมาจังหวะนี้ยังไงเชดโก้โอ้โหยิงแล้วครับติดบล็อกมา ได้ลูกคอร์เนอร์นะครับเตะมุมต่ออลองโซ่นะฮะเสียดายเลย จอร์ดเบคแล้วกันนะครับเปิดจังหวะนี้ครับแล้วก็หาตำแหน่งดีๆนะครับยกมาที่เสา2นะครับให้กับ เชดโก้ไหมเปิดมาจังหวะนี่ลีโอฟินาขึ้นโกกเรียบร้อยครับเสาแรกครับโอ้โหนี่ฮะเอาจนได้นะสำหรับลูกเตะมุมนะครับนาทีที่80ครับ3-1ไปแล้วครับทุกคน เชดโก้ครับ โหตึงเหมือนกันนะสำหรับฟูลทีมแมนยูแบบนี้นะครับ ก็มีทั้ง epic นะฮะมีทั้ง Showtime นะครับมีทั้งการ์ด ไฮไลท์แบบนี้นะครับ ลอบสั้นครับมาชิวคุณย่าแทงมาจังหวะนี้ยังไงเชดโก้จ่ายมา ไม่ได้ครับเสียบอลไป เอ็มปัปเป้ครับกระชากยาวๆไม่ผ่าน คาเซมิโร่ครับมาชิวคุณย่าเล่นกับลอบสั้น คุณย่า จะเลี้ยงอัพครับจังหวะนี้ ไม่ได้ครับเจอดักทดเวลา5นาทีนะครับทุกคน จะเป็นยังไงคาเซ คุณย่าครับเอมิโมแทงมาจังหวะนี้ทันไหมเชดโก้ยังไงจะเบียด ปานใดครับเจอความใหญ่อันนั้นกูเลย เชียร์ครับ จอดเบียดเสียบอลไปนะครับแล้วก็เรียบร้อยครับในเกมนี้เราก็เอาชนะไปได้นะครับทุกคน3-1แบบนี้ครับเบมิโม่1เชสโก้1แล้วก็ลีโอเฟอร์ดินานด์นะครับปิดท้ายชนะไป3-0แบบนี้ครับการครองบอลของเรา 55% โอกาสจบ7ครั้งนะครับได้มา3ประตูนั่นเองนะครับสำหรับเรตติ้งนักเตะนะครับลีโอเฟอร์ดินานด์ 7.5 เอมิโมนะครับ 7.5 เชสโก้ 7.5 นะครับแต่ว่าเชสโก้ได้ MVP ไปนั่นเองนะครับบวกมา15แต้มนะครับเป็น 1,820 นั่นเองนะครับโอ้โหในซีซั่นนี้บอกเลยโคตรตึงนะครับทุกคนนี่ฮะสำหรับฟูลแมนยูตึงๆแบบนี้นะครับทุกคนใครที่อยู่ดิวิชั่น1นะครับหรือว่าดิวิชั่นไหนแล้วก็มาเมนมาแชร์กันได้เลยนะครับทุกคนนะในคลิปนี้นะครับผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์รวมทั้งกด Subscribe ให้หน่อยคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ